โอเคก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม FC Online นะครับเพื่อนๆ ในคลิปนี้นะครับเราก็มาอยู่กับ ฟูลทีมเชลซี สายฟรี EP ที่ 2 กันแล้วนะครับ ก็ถ้าในคลิปนี้เพื่อนๆได้ยินเสียงรถหรือเสียงอะไรแทรกเข้ามาเนี่ยก็ต้องขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมอยู่นอกสถานที่นะครับ มีเวลาก็เลยได้ทำการอัดคลิปนิดนึงนะเพราะว่าที่บ้านเนี่ยมีการต่อเติมซ่อมแซมนิดหน่อยนะครับ มันอาจจะมีเสียงสว่านหรือเสียงดังอะไรไปมากกว่านี้นะ ต้องขอประทานอภัยณที่นี้ด้วยนะครับ โอเคเพื่อนๆเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ เดี๋ยวเรามาดูทีมณปัจจุบันกันก่อนว่ามีใครมั่งนะ ก็มีทั้งหมด 5 คนนะครับที่ได้ทำการเสริมเข้ามาจาก EP แรก มี Ashley Cole นะครับบวก1เอ๊ะโคบวก1นี้น่าจะเปิดได้โอเคโคบวก1เนี่ยเปิดได้ แล้วก็กุลิตบวก5นะซื้อมานะครับ แล้วก็มีสันเมาส์ปียูฟ่า20นะบวก8แล้วก็โจโค BLN บวก6แล้วก็ตอเรส PGC บวก5ตอนนี้เราก็เหลือ1 2 3 4 5 6เราก็เหลือ6คนนะในทีมชุด11คน แล้วก็สำรองเนี่ยผมยังไม่แน่ใจนะครับว่าเราจะได้ทำการเสริมใครบ้างแต่ว่าหลักๆเนี่ยเราก็เอาตัวนักเตะที่เราหลักๆที่จะเอาเข้าทีมก่อนเนาะอ่ะโอเคเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวผมปรับตังค์แป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาดูมูลค่านักเตะไม่ใช่มูลค่ามาดูนักเตะที่ผมได้ทำการ remark ไว้ที่เราจะทำการเสริมให้ครบทั้งหมดนะครับก็ประมาณนี้เลยเนาะ EP ที่แล้วผมก็ได้เปิดให้ดูไปแล้วนะครับในคลิปนี้เนี่ยเราจะได้เสริมใครหรือเปล่าตอนนี้เงิน M มีอยู่ประมาณ 680,000 นะก็คือ 600,000 M นั่นเองนะเพื่อนๆลูลิเกอร์มีตั้งขายแอชลีย์โคมีตั้งขายกัปตันเดฟยังไม่มีอ่ะโอเคก็ประมาณนี้เดี๋ยวก่อนอื่นนะซื้อเลยดีไหมอ่ะเดี๋ยวค่อยซื้อดีกว่าเดี๋ยวมาเปิดการ์ดนักเตะนะครับการ์ดนักเตะนะครับที่จะทำการเปิดนะมีอยู่36ใบอันนี้ก็ใช้เวลา on ค่อนข้างพอสมควรแหละเพื่อนๆน่าจะประมาณอาทิตย์หนึ่งแต่ด้วยที่แบบว่าตอนนี้สายฟรีก็เขายังไม่ค่อยมีอะไรแจกนะครับสายฟรีเนี่ยคือไม่มีอะไรแจกเลยมีแค่ลอตเตอรี่นะที่แจกวันละลูกนะแล้วก็กิจกรรมพวกภารกิจประจำวันนะนิดๆหน่อยๆยังไม่มีแบบว่า part ของสายฟรีที่ให้เล่นนะครับช่วงเนี้ยกิจกรรมสายฟรีก็จะเกลือๆหน่อยการ์ดก็จะไม่ค่อยมีนะการ์ดให้ลุ้นก็ไม่คือไม่ค่อยมีเลยแหละประมาณ 30-40 กว่าใบนะถ้ารวมการ์ดลอตเตอรี่ที่เราจะเปิดแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวดูลอตเตอรี่38ลูกเดี๋ยวผมเปิดเลยละกันเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็เดี๋ยวเปิดแล้วแล้วก็เปิดการ์ดนักเตะนะเพื่อนๆแล้วก็มาลุ้นกันแล้วก็มาเปิดการ์ด BP นะครับโอเค มี 500M นะที่คิดว่าดีสุด มี 500M นะครับเพื่อนๆที่ดีสุด ตามนี้เลย แล้วก็ มีเดี๋ยวผมขอเช็คการ์ด BP แป๊บมันมีการ์ดสุ่มหรือเปล่า ไม่มีการ์ดสุ่มผมก็ขออนุญาตเปิดการ์ด BP เลยแล้วกัน 66 ใบจากเงิน160,000นะครับมาดูกันว่าเราจะได้ถึง 700,000 ไหม ตอนนี้เป็น 690,000 97 อู้ 700,000 เพื่อนๆได้เพิ่มมา 20,000 กว่า M นะครับได้เพิ่มมา 29,000 แล้วก็รวมกับของเก่าก็เป็นประมาณ 700,000 โอ้โห ได้งบเสริมทีมดีมาก โอเคแล้วก็แพ็คนักเตะ 47 ใบนะครับขออนุญาตกดเปิดทีเดียวเลยแล้วกัน ดูว่าจะได้หลักพันไหมจริงๆหลักพันก็น่าลุ้นนะเพื่อนๆแต่มันไม่ค่อยมีการ์ดหลักพันให้ลุ้นเลยว่ะ 4,000 ไหม 5,000 ไป เฮ้ยไฟเย็นเหรอ อู้ 15,000 เฮ้ย เวอร์ <laughs> สำหรับผมว่าโอเคได้หลักหมื่นสายฟรีได้หลักหมื่นสำหรับสายฟรี manager นะเพื่อนๆ rank 1-1ไม่ค่อยได้ลงนะครับก็มีเล่นบ้างแต่เล่นน้อยแต่เล่น manager เป็นหลักอู้ได้ 10,000M ว่ะ 15,000 ทำไมขึ้น 5,000 โอ้โหมีไกเซโดด้วย โอเคเฮ้ย ผมว่าโอเคว่ะมิลิโต อินเตอร์มิลานนะโอ้โห 15,000 โอเคโอเค แล้วก็เหลืออะไรที่เราจะเปิดอีกอ่ะไม่มีแล้วการนักเตะหมดแล้ว โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็ ทำการจริงๆเนี่ยผมเข้ามาเช็ค ID รอบหนึ่งแล้วผมลืมกดตั้งขายไว้เพื่อนๆผมก็ได้ทำการตั้งขายไปวันนี้แต่มันยังขายได้แค่2ตัวเนาะ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ ค่อยมารับ EP หน้ากันเพราะว่าใน EP เนี้ยเรามีเงินอยู่ 700,000M นะยังสามารถเสริมนักเตะได้นะเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวเรียงตามมูลค่านะใครมีตั้งขายนะครับเดี๋ยวผมจะทำการซื้อเลย มาเกเลเล่ คาวาโยไม่มีลูดิเกอร์มีตั้งขายนะเพื่อนๆเดี๋ยวโอเคราคาพอซื้อได้ครับ ก็ซื้อไปเลยแล้วก็มีเห็นมีแอชลีโคเนาะ แอชลีโคมีตั้งโอเคราคาซื้อได้อะ แอชลีโคออกไปเลย โอเคแล้วก็มีเช็คสเตอร์ลิงมาเกเลเล่ คาวาโย กัปตันเดฟเนี่ย ผมขอตั้งไว้เลยดีกว่าว่ะ 38แล้วกัน อ่ะใครมีก็ปล่อยมานะผมตั้งรับกับตันเดฟไว้ แล้วก็ผมขอตั้งรับเป็น ปีเตอร์เช็คละกัน ปีเช็คบวก6เท่าไหร่10,000อ่ะ บวก5 50,000เอ้ยบวก7 50,000 300,000เอาบวก6ดีกว่าบวก6กราฟมันลงเรื่อยๆเลยว่ะเพื่อนๆเอาบวก5ผมขอตั้งบวก5ไว้ผมตั้งไว้สูงแล้วกัน ก็จะเหลือ3ตัวนะครับ ในคลิปนี้เราก็จะได้แอชลีย์โค กับลูลิเกอร์นะ2คนนี้นะที่เราจะทำการรับเข้าทีมในวันนี้นะครับเอาโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตกดรับนักเตะแล้วเราไปดูในทีมกันดีกว่านะ โอเคเพื่อนๆตอนนี้เราก็มาอยู่ในทีมกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมบอกเลยว่าทีมอย่างตึงนะตอนนี้เราก็ได้ลูลิเกอร์นะปีสปอตไลท์เข้ามานะครับแล้วก็เป็นแอชลีย์โคปี ambassador นะก็คือตอนนี้ก็เหลือประมาณ 1 2 3 4 5 เหลือ 5 คนผมคิดว่า EP หน้าเนี่ยน่าจะได้ประมาณ 2-3 คนแล้วก็เราสามารถอาจจะปิด EP แต่ EP ที่ 3 ได้ในซีซั่นแรกนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาขึ้นซีซั่น2แล้วก็อย่างที่ผมเคยบอกไว้ใครชอบซีรีส์สายฟรีอัปเกรดทีมไปเรื่อยๆแบบนี้ต้องกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆจะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้แน่นอนก็ประมาณนี้นะสำหรับ EP นี้นะครับในการอัปเดตทีมเราก็ได้เพิ่มมา2คนเนาะทีมเราก็ใกล้จะสมบูรณ์เพื่อนผมว่าอีกนิดเดียวนะก็อีก ผมคิดว่าน่าจะประมาณเดี๋ยว on อีก7วันนะแล้วก็เดี๋ยวมาอัปเดตทีมกันว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะถ้าเพื่อนๆชอบนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ